สุดยอด เผยโฉมกองทัพเรือไทยอย่างเป็นทางการ โลกตะลึง กองทัพเรือไทยหรือ Royal Thai Navy RTN หนึ่งในกองกำลังที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและทรงเกียรติที่สุดของประเทศไทย วันนี้เราได้เห็นภาพการพัฒนาและขีดความสามารถของพวกเขาอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กองทัพเรือไทยได้ก้าวขึ้นสู่ระดับแนวหน้าของภูมิภาค ด้วยเทคโนโลยีทางทะเลที่ทันสมัย และศักยภาพในการป้องกันประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ากองทัพเรือไทยมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ทั้งทางทะเลและในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยทะเลอันดามันหรือแม้แต่ในภารกิจช่วยเหลือระหว่างประเทศ กองทัพเรือไทยคือหนึ่งในกองกำลังที่ถูกยอมรับในระดับสากล ภาพเรือรบขนาดใหญ่ที่เรียงรายอยู่ในอู่เรือมหิดล หรือการฝึกซ้อมรบที่สมจริงที่สุดที่เคยมีมาทำให้หลายประเทศต้องหันมาจับตาไทยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงที่ความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังทวีความรุนแรง เรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือธงแห่งกองทัพเรือไทยคือสัญลักษณ์แห่งพลังทางทะเลของประเทศไทย เธอไม่ได้เป็นเพียงเรือบรรทุกอากาศยานเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์บัญชาการลอยน้ำที่สามารถควบคุมปฏิบัติการได้ทั้งทางอากาศและทางทะเลอย่างสมบูรณ์แบบ ในยุคปัจจุบันกองทัพเรือไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่การรักษาอธิปไตยในน่านน้ำ แต่ยังขยายขีดความสามารถเข้าสู่ยุคดิจิทัลและสงครามสมัยใหม่ เรือฟริเกตสมรรถนะสูงรุ่นใหม่อย่างเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชถูกออกแบบให้มีระบบเรดาร์แบบ AESA และระบบอาวุธนำวิถีที่เทียบเท่ามาตรฐานกองทัพเรือของประเทศชั้นนำ ไม่เพียงเท่านั้นกองทัพเรือไทยยังเตรียมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต ด้วยการจัดซื้อเรือดำน้ำ S26T จากจีนที่จะเสริมแสนยานุภาพทางทะเลให้ไทยมีขีดความสามารถในการตรวจจับและโจมตีใต้น้ำในระยะไกล ซึ่งจะทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในอาเซียนที่มีเรือดำน้ำประจำการอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีเรือหลวงรัตนโกสินทร์เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสินที่ถูกปรับปรุงระบบรบให้ทันสมัย ทั้งระบบควบคุมการยิงระบบนำทางและระบบป้องกันภัยทางอากาศเรียกได้ว่ากองทัพเรือไทยพร้อมเต็มที่สำหรับการปฏิบัติการทั้งในภาวะสงครามและสันติภาพ และแน่นอนว่ากองทัพเรือไทยยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นการฝึกทหารเรือรุ่นใหม่ให้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี การส่งนายทหารไปศึกษาต่อในต่างประเทศ และการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ทุกปีจะมีการฝึก CARAT และ Cobra Gold ซึ่งเป็นการฝึกผสมระดับนานาชาติ ที่กองทัพเรือไทยมีบทบาทสำคัญในการวางแผนยุทธศาสตร์ร่วมกับมหาอำนาจทางทะเล ถือเป็นการยืนยันว่ากองทัพเรือไทยมีความพร้อมเทียบเท่ามาตรฐานโลก ในด้านภารกิจเพื่อมนุษยธรรมกองทัพเรือไทยก็ทำหน้าที่ได้อย่างน่าชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม การกู้ภัยเรืออับปางการช่วยเหลือทางทะเลหรือแม้แต่พานกิจการแพทย์ลอยน้ำ กองทัพเรือไทยคือแนวหน้าของความเสียสละและความเป็นมนุษย์ เรือหลวงอ่างทองเรือเอกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของไทยถูกใช้ในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหลายครั้ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศเธอสามารถขนย้ายกำลังพลรถถังและยุทโธปกรณ์หนักได้ในคราวเดียว เป็นหัวใจสำคัญขององค์การปฏิบัติการเชิงรุกในยุคใหม่ อีกหนึ่งก้าวสำคัญคือการพัฒนาโครงการเรือรบผลิตในประเทศ ภายใต้การดำเนินงานของอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความพึ่งพาตนเองในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย กองทัพเรือไม่ได้เพียงแต่ซื้อเทคโนโลยี แต่ยังถ่ายทอดความรู้เพื่อสร้างกำลังภายในประเทศ ในอนาคตกองทัพเรือไทยมีเป้าหมายที่จะสร้างเรือดำน้ำรุ่นต่อไป ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาในประเทศร่วมกับพันธมิตรต่างชาติ เพื่อให้ไทยมีความมั่นคงทางทะเลในระยะยาว และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในทุกมิติ การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ เช่นจรวดนำวิถีพื้นสู่อากาศระบบอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำและโดรนลาดตระเวนทางทะเลก็ถูกนำมาใช้ในการเสริมขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยอย่างต่อเนื่อง วันนี้ภาพของกองทัพเรือไทยไม่ใช่เพียงกองกำลังที่ปกป้องน่านน้ำ แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงของชาติ เป็นเกราะป้องกันอธิปไตยและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนกองทัพเรือไทยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาพร้อมสำหรับโลกยุคใหม่ทั้งด้านเทคโนโลยีการยุทธศาสตร์และจิตวิญญาณแห่งนักรบทะเล โลกตะลึงไปกับพลังของกองทัพเรือไทย ที่ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของภูมิภาคอาเซียนอย่างแท้จริง นี่คือ Royal Thai Navy กองทัพเรือที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและท้องทะเลของไทยให้สงบสุขตราบนานเท่านาน